สวัสดีผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนอีกเช่นเคยนะคะ อยู่กับบอนสีสวยๆที่สวนนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กนะคะ มาเลือกเอาบอนสี ต้นต่างๆนะคะ จะเอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะ วันนี้ขอเลือกเอาหนึ่งต้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยน มันก็จะอยู่ในกระถางเล็กๆ กระถางมันแคบ นะคะ นี่พรเจ้าสัว อันนี้ก็กำลังสวยนะคะ นี่ แต่แม่ใหญ่แอ๊กจะ เลือกเอาบอนสี กระถางนี้นะคะ เดี๋ยวเอามาให้ชมเนี่ย อันนี้คุณหญิงนะคะ จะเอาไว้ทำแม่พันธุ์นะ ตั้งแม่ไว้ บอนสีคุณหญิงนะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะนี่ ก้านก็พอดีไม่ยืดไม่ยาว ก็วางกระจัดกระจายอยู่แถวนี้แหละค่ะ ที่เคยเห็นประจำอยู่แถวนี้แหละ <laughs> นี่ก็คงจะพอๆกับต้นนี้ แดดร้อนจัดมากเลยนะคะ นี่แสงแดดเข้าส่องถึงนะคะ ตั้งตรงเลยไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะแม่ใหญ่แอ๊กจะเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กเตรียมกระถางมาแล้วกระถางเก่าๆใช้ไป <laughs> นานแล้วนะคะ ก็จะมีนี่โฟมเก่า ก็จะเอามา เด็ดหักออก เอาลงไปเลยนะคะ อันนี้กันดินออก มันเยอะก็ไม่ต้องใส่หมดนะคะ สิ่งที่เตรียมมาก็จะมีเปลือกมะพร้าว ดินนะคะ อันนี้ใบก้ามปูนะคะผุแล้วเรียบร้อยละ ก็ทำการคลุกเคล้าดินนะคะ ให้เข้ากันไปเลยนะคะ นี่ จะใช้พลั่วเล็กเขี่ยก็ได้ ใส่ถุงมือแล้ว เสร็จแล้วก็ เอาใส่เข้าไปในกระถางเลย ครึ่งกระถางก่อนนะคะ แล้วก็ลองดู แม่ใหญ่แอกแกเน้นวัสดุปลูกที่ดินดินร่วนให้ดินโปร่งนะคะเน้นดินโปร่งนะคะวันนี้หาได้ง่ายๆก็เปลือกมะพร้าว ใบไม้ผุก็คือ ดินใบหมากก้ามปูนะคะก็จะเอา นี่ออกเห็นไหม อันนี้ก้ามใบก้ามปูล้วนๆเลยนะคะดินนิดหน่อยเลยนะคะรากก็มาสวยแล้วเนี่ย บอนสีคุณหญิงนะปักปักป้ายไว้กลัวลืมนะคะเนี่ย แล้วก็วางลงไป ก็เอาดินใส่ พยายามทำดินให้ร่วน รากจะได้เดินง่ายนะคะ อันนี้ใช้กระถางขนาดแปดนิ้วเลยนะคะ จากกระถางสี่นิ้ว ความจริงว่าจะใส่กระถางใหญ่กว่านี้หาไม่ได้ ปลูกเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาปักเอาป้ายปักไว้เหมือนเดิมนะคะกันลืมนะคะเสร็จแล้วก็จะเอาไปแช่น้ำไว้นะคะ ให้พอท่วมกระถาง เราปลูกเท่านี้เราก็ดูแลไปเรื่อยๆนะคะเราก็ได้บอนสีที่ สวยแล้วนะคะไม่ต้องทำอะไรอีกก็รดน้ำอย่างเดียวนะคะเนี่ย ก็รอให้โตไปเรื่อยๆ ถ้าใบเขาไม่สวยใบเหี่ยวใบแห้งอะไรก็ ป้องกันไว้ก่อนนะอย่ารอให้ใบแห้งใบเหี่ยวนะคะอย่ารอให้ขอบใบดำ พ่นเชื้อรานะคะ ที่นี่นิยมใช้น้ำส้มควันไม้ นะป้องกันไว้ก่อนถ้าเราไม่ป้องกันไว้ก่อนมันก็จะเกิดลุกลามเยอะๆอย่างอย่างต้นนี้นี่ แต่ต้นนี้ก็ถือว่าไม่รุนแรงนะคะยังเป็นต้นใหญ่เนี่ยออกดอกเมื่อวานให้ชมยังไม่ได้ผสมเกสรวันนี้ผสมเกสรหมด ทุกดอกแล้วนะคะโน่นอีกต้นอีกต้นหนึ่งนะคะอยู่ในนี้ เนี่ย มา สีเข้มเลยนะคะเนี่ย แม่ใหญ่แอกชอบนะนี่เป็นต้นลูกไม้ค่ะ นี่ก็มานั่งมองอยู่ในนี้ อันนี้พระนครนะคะ อยู่บ้านปลูกต้นไม้นะเวลาว่างๆเลิกจากงานมา เราก็มานั่งดูเนี่ยอันนี้โรคไม้สีแดงสวยเลยนะคะเนี่ย อืม รากตึมเลย สวย ดู ต้นนี้ฮองเฮา น่ะ มีสี่ใบ มีไหมคะใครที่ปลูกแล้วชอบมาเดินดูอย่างแม่ใหญ่แอก <laughs> อันนี้ต้นเล็กๆนี่ อันนี้หัวใจมังกรไหนดูสิ หัวใจมังกรนี่แม่ใหญ่แอกลองอผ่าลองดูนะคะ เขาออกแล้วก็เลยเอามาเพาะชำก็มาวางไว้กับเพื่อนในในนี่แหละ แถวๆนี่แหละวางไว้ในที่ร่มๆมาจับไปจับมา เดี๋ยว ก้านก็หักละ อันนี้เป็นลูกไม้ อันนี้เสน่ห์จันขาวนะ รากเยอะเลย เสน่ห์จันขาว นี่ลูกไม้แม่ใหญ่แอกมาดูต้นนี้ อืม ใบลายมาแล้ว แรกๆเขียวมานะ แรกๆเขียวมา มานี่ใบด่างมาแล้วลายมาแล้วเนี่ย ลายมาแล้วเดี๋ยวรอลุ้นต่อไปว่าเขาจะเป็นลายสีอะไร นะ ใครรักใครชอบก็ ลองหามาปลูกนะนี่อันนี้แม่ใหญ่แอกปลูกไว้ในลังโฟม มีน้ำนิดหน่อยนะคะ ลังโฟมอันนี้ ชายชน เจ้าชายสุดหล่อแดงมาแล้วแดงมาแล้วนี่นี่แดงมาแดงมาเป็นหลอดมาเลย เนี่ย ก็มานั่งชมนั่งมองนี้หายเหนื่อยนะ ไปนอกบ้านมา ใครชอบก็หามาปลูกนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ